ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศคลิปสั้นทันเวลากับสบายสบายสไตล์อดุลนะฮะ เช้าวันนี้9โมงนะครับ ก็ คลิปวันนี้เดี๋ยวจะพาออกนอกสถานที่ไปทัวร์แบบสบายสบายสไตล์มีความสุขนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ตามกันไปเลยครับ พร้อมกันยังครับ เสือภูเขาผมพร้อมแล้ว ถ้าพร้อม เรามาไปกันเลยครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศขอต้อนรับหาดน้ำรินนะครับ หาดน้ำรินโดยทั่วไป เราก็จะเจอนักท่องเที่ยวเว้นระยะห่างกันนะฮะ การจอดรถ นะครับ แล้วก็การรับประทานอาหาร หลังอย่างระยะห่างเป็นคันเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ นักเที่ยวก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าการจัดระยะห่างในการอยู่เป็นจุดแต่ละจุดนะครับยังรับประทานอาหารกัน ผมเข้ามาที่ ในสวนสุขภาพสนามเด็กเล่นหาดน้ำรินนะฮะเฉลิมพระเกียรตินะครับผม เรียกน้ำรินบีชนะครับตอนนี้ก็ปิดชายหาดนะครับตั้งแต่เวลา2 ทุ่มถึงตี 4ของวันถัดไปนะครับเพื่อป้องกัน ควบคุมอยู่ในโควิดจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่หาดพยูนครับท่านผู้ชมครับนะฮะ กำลังลงมานะครับชายหาดพยูน รู้สึกว่าหาดพยูนมีทางนักท่องเที่ยวเยอะกว่านะฮะ เยอะกว่า ผมน้ำฟ้าข้างเยอะกว่า เมื่อกี้นี้นะฮะ รักณพยูนครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ หาดพยูนนะครับ ก็ มีทางนักท่องเที่ยว ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเปราะบางตานะฮะนั่งพักผ่อนรับทานอาหารตามอัธยาศัยนะครับ นะฮะ ก็ปิดชายหาดนะฮะตั้งแต่เวลา2 ทุ่มถึงตี 4นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็นักท่องเที่ยว ในส่วนของชายหาดนะครับตามอัธยาศัยก็มีการ ตกปลากันนะครับ ธรรมชาติมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ตรงหาดพยูนนะฮะเราก็จะมีเป็นสะพานหลวงเตี่ยบ้านพยูนนะฮะเป็นรูปมังกรเดี๋ยวเราจะเข้า ข้างใน เข้าไปที่สะพานไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับท่านผู้ชมครับเชิญเลยครับ ก็ระหว่างทางหรือท่าน ผู้ชมที่ยังทำงานอยู่จังหวัดระยองหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ ช่วงที่วันหยุดก็สามารถที่พักผ่อนหย่อนใจเข้ามาชมได้นะครับ เป็นสะพานโครงสร้างเหล็กนะครับ นะฮะ สวยงามครับท่านผู้ชมครับ ไปสู่สะพานแล้วเป็นรูปมังกรนะฮะเป็นรูปมังกร ด้านหัวตอนนี้ผมเดินเข้ามาด้านข้างในด้านหัวจนถึงด้านท้ายด้านหางของท่านนะครับ ครับผม เป็นสะพานหลวงเตี่ยนะครับบ้านพยูน ก่อสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2550 นะครับ สะพานหลวงเตี่ย บ้านพยูน ก่อสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2550 ครับผม เป็นที่สักการะบูชาแล้วก็เคารพสวยงามมากครับ ส่วนด้านหน้านะฮะด้านหน้าก็จะมี เป็นรูป พญาเต่านะฮะ เดี๋ยวเมื่อมีโอกาสแล้วก็จะเข้าไปกราบไหว้สักการะท่านเชิญครับ หลังจากผมเข้าไปเคารพสักการะบูชาศาลหลวงเตี่ยบ้านพยูนแล้วนะครับ อากาศสดชื่นมากครับท่านผู้ชมครับอากาศดีมากเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเรามีความ สุขร่มรื่นทางด้านจิตใจนะครับ จะมีพระศรีอริยเมตไตรสังกัจจาย นะครับ เจ้าแม่ทับทิมนะครับ ก็ทุกท่านถ้าเผื่อเดินทางเข้ามาที่หาดพยูนก็อย่าลืมนะฮะเข้ามาสักการะบูชา ศาลหลวงเตี่ยซึ่งเป็นศาลที่เคารพบูชาและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่ของหาดพยูนของเรานะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ เอาไปกันต่อเลยครับ เราเดินทาง ทางออกกันนะครับ ที่เป็นสะพาน อ้าวเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับชมทั้งสองหาดนะครับหาดน้ำรินกับหาดพยูนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงในช่วงจังหวะที่มีการพักผ่อนพักยกรีแลกซ์แล้วก็จะจัดพาทัวร์อาจจะเป็นวันที่วันหยุดพักผ่อนนะครับได้มีเวลาได้ทัวร์ออกนอกสถานที่หน่อยนะครับโปรดกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้ามีตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเข้าไปดูในช่อง YouTube สบายสไตล์อดุลได้เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ